ในโลกเราตอนนี้มันจะมี 2 แบบนะคือแบบ consuming กับ producing พยายามทำด้าน producing แต่เราจะเจอโลก consuming โดนดูดเรื่องเวลา เพราะถ้าเราอยู่ในโลกของ consuming เยอะเราจะเหมือนแบบเป็นซอมบี้อ่ะที่ทุกคนแค่แบบมาหลอกดูดเวลาเราคือแบบพวกโซเชียลมีเดีย YouTube เขาตั้งใจดูดเวลาเราให้เราอยู่กับตรงนั้นอ่ะแต่เราไม่ได้ทำอะไรอ่ะเราแค่ consume คือแค่แบบรับข้อมูล แต่ว่าถ้าเป็น producing คือเรา add value เรากำลังทำอะไรบางอย่างเขียนอะไรบางอย่างสร้างคอนเทนต์ไปทำอะไรที่มัน produce ออกมาที่มันสร้างผลลัพธ์ออกมาที่มันสร้างการเปลี่ยนแปลงออกมา ไม่ว่าในมิติกับร่างกายเรากับคนรอบข้างเรากับอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นแบบสิ่งสำคัญคือแบบถ้าเราไม่รู้ตัวเองแสดงว่าเราอาจจะอยู่ในฝั่ง consuming มาเยอะ ยิ่งเรา producing ยิ่งเยอะ experiment ไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มรู้ว่าเออเราชอบและไม่ชอบอะไร ในทุกมิตินะไม่ว่าอาหารที่เรากินกิจกรรมที่เราทำหรือเราอยากจะทำอะไรให้ดียิ่งขึ้นเราก็ไปทำสิ่งนั้น เพราะว่าถ้ามันมีอะไรในชีวิตอะติว่ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วเราไม่รู้หรอกว่าเราทำได้ดีหรือไม่ดี จริงๆติคุยกับหลายคนมากเลยแบบว่าโหคุยกับลูกค้าไม่เก่งไม่อยากคุยกับคนวันนี้ขึ้นมาคุยกับลูกค้าหรือด้วยหน้าที่พอมาอยู่ในจุดที่ต้องบริหารแล้วมันก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่ามันทำได้ และบางทีทำได้ดีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าแบบเราไม่รู้บางทีเราคิดว่าเราไม่ชอบ จริง ๆ แล้วชอบหรือไม่ชอบอ่ะมันแค่ temporary แต่เบื้องหลังและแรงจูงใจหลังจากนั้นมันมีผลมากกว่า เพราะฉะนั้นมันกลับมาอีกครั้งแบบหลายคนแบบไม่รู้ว่าเป้าหมายเราคืออะไรนะตรงนั้นทุกคนต่างอาจจะมีแบบเฮ้ยสิ่งที่อยากเป็นสิ่งที่อยากไปสิ่งที่อยากได้ แต่คำถามที่ต้องกลับมาถามก็คือว่า แล้วเรายอมที่จะ sacrifice ยอมที่จะ put effort มากแค่ไหน